กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ปู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยๆพี่น้องตอนนี้กำลังสิ ไปหาอยู่หากินพี่น้อง ไปกับไผพี่น้องมาเบิ่งนำกันอืม น้องสันติพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปใส่มองพี่น้องเอ้ยมองเป็นมอง สองเซนพี่น้องเอ้ย สิได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เราก็ไปใส่ลองเบิ่งครับพี่น้อง โอ้โหทางนาสวนก็เกี่ยวข้าวพี่น้อง พากันเกี่ยวข้าวนาแซงนาปังกันเลยพี่น้องเอ้ยอุ้ยกระป๋อม อือกระป๋อม ปอมอยู่ในหลักหัวพี่น้องเอ้ย อุ้ย ว่าสิชวนน้องสันติไปหาของกระป๋อมอยู่พี่น้องเอ้ย สิใส่หวังได้ว่าหาเลือกบอนใส่ดู ไปใส่ทั้งน้องใหญ่ผู้บ่ ในห้วยนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือเงียบๆเลยเนาะบ่เห็นปลาเต้นว่ะ อืมน้องสันติลงไปเลย ลงไปเอาหลัก <coughs> ไปใส่เริ่มแต่ภูมาเนาะ ไปใส่เริ่มแต่พีมาพี่น้องเอ้ย อืม แม่น้องเดือนเพิ่นก็เริ่มมาเกาะเขาไว้แล้วพี่น้องเอ้ย เกาะเขาเกี่ยวเขาไว้เลยพี่น้อง มาใส่ลองเบิ่งพี่น้องมาลุ้นมาส้มนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิมานหรือบ่มานว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง แต่ก็ บรรยากาศคือมาเงียบสงัดเนาะ <laughs> จักสิได้ส่ำใดดอกพี่น้องเอ้ย จังไดก็มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อืมก็เห็นปลาบ่อนอยู่เด้อ ผู้ไปใส่ทางนะผู้ไปแต่ฟัง ไปใส่แต่ฟังนะผู้อุ้ย โอ้ผลิตคุ้มพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ บรรยากาศ ยามสวยๆพี่น้องเอ้ย เอ้ยเยิ้ม ยับลงมาอีกยับลงมาอีกพี่พี่ พี่พี่ยับลงมาพี่ เฮ้ยเยิ้ม เอ้ยเยิ้มแทงลักลงหันเออ ใส่นกสันติเป็นผู้ใส่แทงลงแน่นๆ น้ำก็เพียงหัวเข่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้เลิก ถุงยางมันเน็บใส่กุ้งไม้เมียน แล้วเขากู้เขาก็เอาใส่ถุงยางคือเก่า แทงลงแน่นๆ อืม มีไม้อีก นี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องสันติกางไปเลย ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวมองก็เป็นมองสองเซนพี่น้องเอ้ยมองทีที่ คันว่าปลาก็ไปประมาณปลาบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยส่ำนิ้วมือ ส่ำนิ้วมือส่ำนิ้วก้อย เออกางเข้ามาทางเหงาไม้พี่ เงียบเข้ามาทางเหงาไม้พี่เงียบเข้ามาทางเหงาไม้พี่ เออ กำลังกางไปพี่น้อง จะคิดถึงบ่ถึงดอกพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้าพี่น้อง เข้าแม่น้องเดือนครับบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกฝนริน สองสามมื้อพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติตอนนี้ก็เขียว กลุ่มๆพี่น้องเอ้ย เขียวสดงดงามพี่น้องเอ้ย แนมไปทางทุ่งทุ่งไร่ทุ่งนาก็เหลืองเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องมีแต่ข้าวนาแซงนาปังพี่น้องเอ้ย น้องสันติกำลังกางมาเบิ่งกันเลย พี่น้องเอ้ย สิมานหรือบ่มานพี่น้อง อ่าโธ่ ตัวต่อกางไปเลย อืม ว่ามันมีสองสองบ่อนพี่น้องเอ้ยสองจุด <coughs> กางมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาชมนำกันโอ้คลองคลอง อืม นี่ บุ้ย จะขี้ถือบ่ถือแล้วพี่น้อง พากันมาใส่พี่น้องเอ้ยคันคันเนินคันแม่นเอาไปกับแบบเป็นปลาเป็นหยังก็ไปทอดไปหยังพี่น้องเอ้ย เพราะมันตัวบ่ใหญ่ รุ่นปลากันแต่ว่าเทียบกันว่าเทียบใส่กะสิ ประมาณส่ำนิ้วก้อย นิ้วก้อยนิ้วมือแหละพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่น้ำก็บ่เหลือ ก็เยิ้มใส่ไปเลย ตอนนี้กำลังกางพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องหมาก็มานำพี่น้องเอ้ยหานกหาหนู ไปเลยกางไปเลยเลย สันติกลางอยู่กลางผ่ากลางเลยพี่น้องเอ้ย กลางเขาก็สิกางปลาไว้นี่แหละ นี่พี่น้องกำลังกางมา โอ้พอดีฮอดเหงาไม้ตัวนี้เนาะ พอดีมัดใส่เหงาไม้ตัวนี้เลย อืม กางไปเลย ฮอดนี่ปึ๊บ มัดใส่เหงาไม้เลยมัดใส่กุ๊กไม้เลย อืม ชันๆออกดู แปลงๆแปลงๆดีๆยามลุกขึ้นไปมึงดู เจ้าว่าถึกแล้วปะจัก <laughs> อืม เป็นมองถี่พี่น้องเลย ปกติไทยบ้านเฮาเพิ่นสิเอามาใส่ปลาพันพี่น้องเอ้ยปลาพันหรือว่าปลารดแหละพี่น้อง ปลารดก็สิถืกพี่น้องแบบมองสองเซน สิถืกดีอุ้ยถืกเลย โอ้ตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ถืกเลย เอายับออกไปทางกลางๆนี่ มองเอายับออกไปทางกลางฮู้ฮู้ฮู้ตัวนั้นฮู้ อืมถืกอีกแล้ว <laughs> ตัวน้อยขนาดเลยตัวน้อยขนาดเลย อืมตัวน้อยก็ถือ เป็นมองหน่อยเนาะพี่น้องมันก็เลยถือตัวน้อย แต่ว่าเลิกถือนี่คือว่าถืออยู่พี่น้องแต่มันตัวบ่ใหญ่ หาใส่คือว่าใส่ปลาโลดอันนี้หาถืออะไรตัวนั้น นี่เอาขึ้นมาดิ อุ้ยถืออะไรตัวเติบ โอ้หมานอยู่เด้อถือแล้ว อ๋อตัว คือถืออยู่ในนี่ดิดิดิโอ้ตัวใหญ่ตืบ ปลาถือเอ้ย <laughs> ไปชามโอ้ยนี่ตัวนั้นก็ถือเลยเดี๋ยวโอ้ถือหลายตัวเติบ โอ้ดีดีดี ติดหลายตัวเติบเด้อ บ่ได้ใส่ก็ถือรถพี่น้องเอ้ย เสียแต่มันเป็นมองถี่พี่น้อง มองถี่ก็เลยถือตัวใหญ่เนาะ น้องสันติกำลังปลดเอาปลาพี่น้อง มองถี่มองสองเซนพี่น้องเอ้ยปกติเพิ่นสิเอาไปกลางปลารดปลาหยังพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นปลารดปลาหยังนี่คือว่าอยู่ขากเนาะ ว่า ไสนี่คือว่าไสปลารดพี่น้องเอ้ย อืมถึกอีกแล้ว ถึกดีเด้อพี่น้องเอ้ย ยามต่อไปพี่น้อง ถืออยู่บ่ บ่โอ้ยถืออยู่ กำลังปลดเอาพี่น้อง อ๋อเธอน้องสันติได้หลายตัวเติบมาใส่ถุงยางเลย โอ้ นี่พี่น้อง มันจะเป็นปลาซิวหรือกับปลาขาวพี่น้องตัวใหญ่ตัวตัวไหนตัวน้อยพี่น้องเอ้ย อืม ยามต่อไปพี่น้อง น้องเพิ่นกำลังยามโอ้ติดสองนี่คาใหม่ อ่าเธอพี่น้องเอ้ยน้องสันติกำลังยามมาพี่น้อง โอ้ถึกอยู่เนาะ แต่โตบ่ใหญ่เพราะว่ามองน้อยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ปลาหลุดๆหลายๆอยู่พี่น้องนี่ มีแต่ปลาบักหลายนี่พี่น้องเอ้ย บ่อนเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่เขาก็สิกลางปลาเมียนพี่น้อง จากไหนกะ บ่ ยกขึ้นมาดูฮะ โอ้ติดเป็นลำๆอยู่เลย ปลาซิวเขาพี่น้องเอ้ย ปลาซิวเขาปลาซิวอ้าว เบิ่งหาย่อขึ้นมาดูโอ้ติดสองสามโตสี่ห้าโตเรียนอยู่เลยพี่น้อง อืม ถือว่าเริ่มหมานอยู่เด้อพี่น้อง เด้ แต่ว่ามันโตบ่ใหญ่เนาะ แต่ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้แมงจักจั่นก็ห้องเลย หาติดแมงจักจั่นบ่กับน้องสันติเนาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กะใส่มองเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องป๊อเถอะปลาพี่น้องเอ้ย ได้ลุๆละๆอยู่พี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง